เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 17 ลูกกระต่ายหนึ่งรัง ตอนนี้คุณพ่อเจ้าเองก็พอจะมองออกแล้วว่าลูกชายคนเล็กคิดอยากจะแยกบ้านเดิมทีพวกเขาสองสามีภรรยาต่างคัดค้านเพราะเห็นแก่ลูกชายคนเล็กแต่ในเมื่อลูกชายคนเล็กอยากแยกบ้านด้านด้วยตนเองถ้าเช่นนั้นพวกเขาก็ไม่ต้องบีบบังคับไม่ให้แยกบ้านอีกต่อไป เพราะคุณพ่อเจ้าเองไม่เคยสงสัยถึงความสามารถของลูกชายคนเล็กมาตั้งแต่ต้นอีกอย่างถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆการไม่แยกบ้านนั่นแหละที่จะทำให้เจ้าหกและภรรยาของเขาเสียเปรียบ สองสามีภรรยาคู่นี้ยังไม่มีทายาทสืบสกุลและไม่มีอะไรเป็นภาระถ่วงรั้งครอบครัวของเจ้าหกก็ดูมีหลักการดีสามารถมีชีวิตที่ดีได้ คุณพ่อเจ้าไม่เชื่อว่าถ้าหากแยกบ้านแล้วเจ้าหกและภรรยาของเขาจะมีคุณภาพชีวิตแย่กว่าพวกพี่ ฮ่าฮ่า อีกอย่างถ้าหากสู้พวกพี่ๆไม่ได้ถ้าเช่นนั้นเขากับภรรยาก็ยังใช้ประโยชน์จากตอนที่อายุยังไม่มากช่วยเหลือพวกเขาได้ไม่ใช่เหรอ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอกครับผมกับภรรยาจะต้องใช้ชีวิตอย่างรุ่งโรจน์แน่นอนเจ้าเหวินเทาพูดด้วยรอยยิ้ม งั้นรอให้การเก็บเกี่ยวข้าวช่วงฤดูใบไม้ร่วงสิ้นสุดลงก่อนถึงเวลานั้นก็เชิญปู่ของพวกแกมาแยกบ้านให้พวกแกก็แล้วกันคุณพ่อเจ้าให้คำมั่นพลางพยักหน้า เจ้าเหวินเทาย่อมรู้สึกดีใจอย่างมากเพียงแต่รู้สึกเสียดายที่พ่อแม่ของเขาไม่ยอมย้ายไปอยู่ด้วย จนกระทั่งมีคนอื่นมาเปลี่ยนกันในช่วงกลางดึกเขาและพ่อจึงกลับเข้าบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากนอนในช่วงกลางดึกไปได้ไม่นานก็ต้องลุกขึ้นจากเตียงออกเดินทางไปเก็บเกี่ยวผลผลิตในทุ่งนา นี่คือการเก็บเกี่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงเป็นการเก็บเกี่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่แสนเหน็ดเหนื่อย เย่ชูชูเองก็คิดไม่ถึงว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้หลังจากทำงานยุ่งตลอดครึ่งวันเธอจึงอยู่ที่บ้านเพื่อช่วยคุณแม่เจ้าทำอาหาร แน่นอนว่านี่เป็นการผลัดเปลี่ยนเวรกันเกือบเรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อน แต่อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้เป็นเรื่องผ่อนคลายอะไรเพราะบ้านตัวเองก็ยังมีที่ดินส่วนตัวตอนนี้ก็ถึงช่วงฤดูในการเก็บเกี่ยวแล้วเช่นกัน ปีนี้ถั่วลิสงติดฝักเต็มไปหมดเหมือนกับปีก่อนๆเลยคุณแม่เจ้ากลับรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากที่เหนื่อยมาตลอดทั้งปีก็เพื่อรอเก็บเกี่ยวมันไม่ใช่เหรอ ที่ดินส่วนตัวภายในบ้านถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนครึ่งแรกปลูกถั่วลิสง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งปลูกมันเทศซึ่งเก็บเกี่ยวได้ทั้งคู่ เย่ชูชูเองก็ต้องเข้ามาช่วยเช่นกัน ไม่ได้มีแค่เธอเท่านั้นพี่สะใภ้รองพี่สะใภ้สามและพี่สะใภ้สี่ก็ด้วยเพียงแต่พวกหล่อนช่วยทำอาหารอยู่ในบ้านไม่มีใครมีสิทธิพิเศษในช่วงฤดูกาลที่แสนวุ่นวายนี้ เหนื่อยสายตัวแทบขาดจริงๆตอนที่ถึงช่วงมื้อเที่ยงของวันเจ้าเหวินเทาก็ดึงภรรยาของเขามากินข้าวใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่พร้อมกับพูดอย่างทนไม่ไหว ใช่ค่ะเหนื่อยมากเย่ชูชูเองก็เหนื่อยมากเช่นกันแต่ก็ช่วยไม่ได้ทุกคนต่างก็ทำแบบนี้กันหมดเธอจะขลุกตัวกินข้าวสบายใจเฉิบอยู่ในบ้านได้อย่างไร หากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไปชื่อเสียงคงไม่น่าฟังเท่าไรนักเธอไม่อยากให้คนข้างนอกพูดว่าเหวินเทาแต่งงานกับภรรยาจอมขี้เกียจ น้องสาวเหวินเทาพี่ใหญ่เย่หิ้วกระบุงเดินเข้ามา พี่ใหญ่ครั้นเย่ชูฉุนพี่ใหญ่ของตัวเองก็ดีใจเป็นอย่างมากเจ้าเหวินเทาดีใจยิ่งกว่าเขารีบพูดพี่ใหญ่กินข้าวหรือยังครับมากินแป้งจี่ด้วยกันสักหน่อยสิ ไม่ต้องหรอก แม่ให้ฉันเอาของกินมาให้พวกเธอน่าพี่ใหญ่เย่พูดด้วยรอยยิ้มจากนั้นจึงเปิดฝาของกระบุงออกในนั้นมีซาลาเปา4 ลูก ซาลาเปาเย่ชูกล่าวด้วยความประหลาดใจ เจ้าเหวินเทากลับไม่ได้รู้สึกประหลาดใจพ่อตาแม่ยายของเขามีฐานะดีขนาดไหนเขาย่อมรู้ดีแต่เขาประหลาดใจที่พ่อตาแม่ยายดูแลพวกเขาสองสามีภรรยาต่างหากล่ะ แม่บอกว่าพวกเธอก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันรีบกินเถอะในนี้มีไข่ด้วยนะพี่ใหญ่เย่พูด พี่ใหญ่กินแล้วหรือยังไม่ใช่ว่าเก็บไว้ให้พวกเรานะคะพวกเรามีแป้งจี่แล้วเย่ชูชูพูด พี่กินมาแล้ว พวกนี้เป็นส่วนแบ่งของพวกเธอพี่ใหญ่เย่พูดหลังจากมอบมันให้กับพวกเขาทั้งสองแล้วก็เดินถือกระบุงกลับไป เพราะอีกไม่นานก็จะถึงเวลาเริ่มงานอีกครั้งแล้ว เย่ชูชูกระซิบบอกเจ้าเหวินเทาเหวินเทาคุณเอาไปแบ่งให้คุณพ่อด้วยสิคะ พี่สามีและพี่สะใภ้คนอื่นๆย่อมไม่สนใจอยู่แล้วหลานชายและหลานสาวก็ด้วยแต่คุณพ่อเจ้าเป็นบุพการีถึงอย่างไรก็ต้องแบ่งให้หนึ่งลูกคุณแม่เจ้าไม่ได้มา อาหารในวันนี้ก็เป็นอาหารที่พี่สะใภ้สี่ผู้ได้รับการผลัดเปลี่ยนเวรเลือกมา เจ้าเหวินเทาก็คิดอยากแบ่งให้พ่อของเขาเหมือนกันภรรยาของเขาพูดแบบนี้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอยู่ภายในใจ ได้ผมจะทำตามที่ภรรยาบอกนะเจ้าเหวินเทาเอ่ยขณะมองเธอ สายตาที่มองมาทำให้เย่ชูกระสับกระส่ายสายอยู่ภายในใจถึงเข้าร่างนี้มาตั้งนานแล้วเธอก็ยังทนต่อสายตาที่เต็มไปด้วยความรักของเขาไม่ได้ เจ้าเหวินเทานำซาลาเปาไปให้พ่อของเขาหนึ่งลูก ส่วนที่เหลืออีก3 ลูกพวกเขาเก็บไว้กินเอง คุณแม่เย่ใส่ไส้ไว้เยอะมากด้านในซาลาเปาไม่เพียงแต่จะมีผักจำนวนมากแต่ยังมีไข่ไก่อีกครึ่งฟองด้วยเป็นซาลาเปาแบบแป้งบางไส้แน่นรสชาติซาลาเปาเนื้อนี้ช่างอร่อยล้ำนัก คุณพ่อเจ้าไม่ได้ปฏิเสธความหวังดีของลูกชายคนเล็กเขารับประทานซาลาเปาเปาหอมๆต่อหน้าลูกชายและลูกสะใภ้ เทียบกับซาลาเปาแป้งขาวนี้แล้วแป้งจี่แทบไร้รสชาติไปเลย พวกพี่ชายและพี่สะใภ้ตระกูลเจ้ายิ่งไม่ต้องพูดถึงเรียกว่าอิจฉาตาร้อนเป็นแถวๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ใครใช้ให้บ้านพ่อแม่ของพวกหล่อนไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับตระกูลเย่กันละยิ่งไม่ต้องพูดถึงการไว้หน้าลูกสาวของตัวเองเลย เจ้าเหวินเทาและเย่ชูทางฝั่งนี้ก็กินซาลาเปา3 ลูกอย่างมีความสุขเช่นกัน นี่แหละถึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตเจ้าเหวินเทารับประทานเสร็จก็เดินไปที่ทุ่งนาพร้อมกับถอนหายใจ เย่ชูยิ้มเหวินเทาของเธอพึงพอใจง่ายขนาดนี้จะดำเนินชีวิตแบบไหนก็พึงพอใจทั้งนั้นช่างซื่อบื้อเสียจริง เธอพูดกลับไปว่านี่ขนาดยังไม่มีเนื้อนะคะถ้ามีเนื้อคงจะอร่อยกว่านี้ องค์ชายในชาติที่แล้วชอบกินซาลาเปาเนื้อที่เธอทำมากทุกครั้งเขาจะกิน 3-4 ลูกและทุกครั้งที่เธอเห็นองค์ชายเจริญอาหารเธอก็จะรู้สึกพึงพอใจเป็นพิเศษ รอให้แยกบ้านก่อนพวกเราก็จะตัดสินใจได้เองถึงเวลานั้นฉันจะทำซาลาเปาเนื้อให้คุณกินค่ะเย่ฉูฉูพูดอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องบอกเลยว่าเจ้าเหวินเทารู้สึกสบายใจแค่ไหนเขายื่นหน้าเข้ามาพูดกับภรรยาของเขาเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อตอบตกลงตอนออกไปเฝ้าลานตากธัญพืช เย่ชูกล่าวเสียงเบางั้นรอให้การเก็บเกี่ยวช่วงฤดูใบไม้ร่วงสิ้นสุดก่อนค่อยแยกบ้านก็ได้ค่ะ เจ้าเหวินเทาดีใจอย่างสุดชีวิตเขาพูดภรรยาคุณไม่ต้องห่วงนะถึงเวลาที่พวกเราได้แยกบ้านผมจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอย่างแน่นอน ถึงเวลานั้นธุรกิจเลี้ยงกระต่ายอันใหญ่โตของเขาก็จะดำเนินบนเส้นทางที่ถูกที่ควรได้แล้ว แต่ต้องพูดว่าโชคของเจ้าเหวินเทาช่างน่าทึ่งนักเพราะเขาได้เจอกับกระต่ายหนึ่งครอกในทุ่งข้าวสาลีที่เขาได้รับการแบ่งงาน แม่กระต่ายวิ่งหายไปแล้วแต่ลูกกระต่ายยังอยู่ดูเหมือนว่าในทุ่งข้าวสาลีจะมีข้าวเพียงพอรังกระต่ายนี้จึงมีลูกกระต่ายถึง9ตัวซึ่งเป็นวัยกำลังเติบโตทั้งหมด เจ้าเหวินเทารู้สึกดีใจจนทนไม่ไหวแล้วนี่คือหมอนที่ถูกส่งมาขณะงีบหลับจริงๆลูกกระต่ายพวกนี้เป็นของผมทั้งหมดใครก็อย่าได้คิดจะมาแต่ผมจะเก็บไว้ให้ภรรยาของผมเลี้ยงไว้ดูเล่นเจ้าเหวินเทารีบปูฟางลงในตะกร้าจากนั้นจึงจับลูกกระต่ายใส่เข้าไปด้านใน พี่รองเจ้าและพี่สี่เจ้าไม่ได้พูดอะไรแต่พี่สามเจ้ากลับเบ้ปากพูดน้องหกบ้านพวกเราไม่มีของส่วนตัวถ้าเอากลับบ้านมันคือของทุกคน พี่รองเจ้าและพี่สี่เจ้าชะงักด้วยคิดไม่ถึงว่าเจ้าสามจะพูดแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าทั้งสองคนคิดอะไรอยู่จึงไม่ได้พูดอะไรออกมา เจ้าเหวินเทาพูดกับพี่สามอย่างไม่เกรงใจผมบอกว่าเป็นของผมก็คือของผมสิใครก็ห้ามแต่ไม่เชื่อก็ลองดู เขาตัดสินใจที่จะใช้ลูกกระต่าย9ตัวนี้เป็นเครื่องเซ่นไหว้บรรพบุรุษถึงเวลานั้นก็จะเลี้ยงมันให้ดีและทำให้พวกมันคลอดลูกกระต่ายออกมาเขาจะต้องพัฒนาและขยายธุรกิจกระต่ายขนาดใหญ่ของเขาให้ได้ ใครกล้ามาขัดขวางธุรกิจของเขาเขาไม่มีทางยอม
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ